สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา เล่นแบบนี้นะ ที่ผมสร้างไว้นานแล้วไม่รู้ว่าผมเคยโชว์หรือยังนะ น่าจะยังนะ ถ้าจะไม่ผิดนะ และผมก็ลง mod ใหม่มาซะเยอะเลย แล้วผมก็ได้ลง shader แล้วด้วย ลงง่ายมากเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนลงแบบง่ายๆเลย ใครทำไม่ได้ผมไม่รู้แล้วนะ เพราะผมรู้อยู่วิธีเดียว อย่างแรก ทุกคนจำแอปที่ผมใช้โหลด mod Minecraft ได้ไหม มันจะมีอันนึง search ได้อันนึง search ไม่ได้ใช่ไหมก็จึงมา search ได้ทั้งสองอัน อันนึงโหลดได้อันนึงโหลดไม่ได้ใช่ไหมความจริงมาโหลดได้ทั้งสองอันเลย ผมแค่ไม่รู้ว่ามันโหลดยังไง ก็คืออันนี้แหละที่ผมโหลดไม่เป็น ใช้โหลดไม่เป็นแต่เนี้ย ผมใช้โหลดเป็น ดังนั้นผมจะใช้อันนี้ แต่อันที่ผมใช้โหลด shader คืออันนี้ นี่ ถ้าจะไม่ผิดนะ น่าจะอันนี้แหละ ที่ผมใช้โหลด shader ผมจำไม่ได้มันอยู่ไหน จะเหมือนจำได้อยู่อะ ถ้าจะไม่ผิดอยู่ใน add-ons นะเนี่ย shaders นี่แล้วมันก็จะมี shader ให้คุณเลือกเยอะแยะ ผมเอาอันแรกสุด ทีนี้แหละ คุณก็แค่ดูโฆษณา แล้วก็กดดาวน์โหลด ต่อไปคุณก็กด play Minecraft แค่นี้เลยแล้วคุณก็โหลดได้ แล้วผมก็โหลด mod ใหม่ด้วย ก็คือ Ocean Pack Plus นั่นแหละ เฟอร์นิเจอร์ไม่โหลดใหม่เลย ผมมีเฟอร์นิเจอร์เยอะเพียบเลย mod เฟอร์นิเจอร์ Transport เริ่มผมโหลดใหม่แล้ว แล้วผมก็เจอ mod เครื่องบินที่ใช้ได้จริงแล้ว mod พร้อมกับ mod ปืนแล้ว เนี่ย Weapon Pack ที่ผมโหลดมาเนี่ย แล้วมันก็มีให้เลือกเยอะ Horror หรือน่ากลัวก็มี บล็อก ที่มันจะเพิ่มบล็อกเข้ามา อันนี้มี ผมดาวน์โหลด ถ้าจะไม่ผิดผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดนี่ Other ก็คืออย่างอื่น ซึ่งชื่อของมัน ก็คืออะไร Master for Minecraft แล้วก็มี Map Mod Map Skin for Minecraft อันนี้ใช้โหลดได้จริงและอันนี้โหลดง่ายกว่าด้วย ว่าผมซึ่งผมก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่ามันโหลด mod กับอีกแอปหนึ่งยังไง mod กล้องวงจรปิด Security ก็มีนะ นี่ Your Door Add-on Close ผมเคยดาวน์โหลดแล้วผมจำได้ แต่ผมจะไม่ดาวน์โหลดใหม่เพราะว่าผมโหลดไม่ติด ใช่ผมโหลดไม่ติด mod นี้ Wolf
What if Minecraft had realistic water physics?
Plus ผมโหลดไป แล้ว เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยัง ไง
Instead of being bored by the flat landscapes of vanilla oceans, you would be jumping your raft over huge waves. Not only do the waves affect the players and mobs, but it also works with most shaders.
เนี่ย เห็นไหมผมโหลดไปแล้ว Husky นี่ มันจะมีหมาหลายพันเลยที่มันเพิ่มเข้ามา Range Wolf Black Wolf White Wolf Husky Wild Dog Forest Wolf Ten Hound Nether Hound Ender Wolf Dire Wolf Rescue Hound Mercenary Wolf Zombie Wolf ตัวแรกซอมบี้ตัวที่สองที่อยู่ในภาพคืออะไรก่อน ซอมบี้ตรงไหน Flying Wolf Elemental Wolf Skeleton Wolf อ๋อใช่แล้วมันก็มีให้ครับกระดูกจริงด้วย แล้วมันก็มีเกาะหมาเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยผมโหลดใช้แล้ว เขาแค่ไม่ได้บอก แอบบอกแอบเอามาแบบลับๆ อ๋อเขาบอกแต่ผมไม่ได้รู้ เพราะถ้าผมดูไม่ครบนั่นแหละ อยู่แล้ว เพราะผมขี้เกียจ มันมีด้วยเหรออันนี้ผมยังไม่รู้เลย คอกอันนี้ผมรู้แล้ว แต่ไม่รู้ชื่อยังไง รู้แต่ว่ามีแล้ว อันนี้ผมจำไม่ได้ว่าคืออะไรแฮะ บ้านหมาผมใช้ ผมขี้เกียจใช้ นี่ไง เตียงนอนหมา Wolf City อ้ามีเยอะเลย นี่สมัครติดลิขสิทธิ์ไปอ่านของเขาทั่ว นี่ ก็จะมี RC Car ก็มีแต่ผมลองใช้แล้ว กากมากใช้ก็ไม่ได้ ผมลองนะ ไม่ได้เลย เพราะถ้ามันได้ผมคงไม่บอกว่ากากหรอก นอกจากว่ามันจะใช้ไม่ดีแต่ว่าใช้ได้จริงนู่นผมถึงจะบอกว่ากากถึงแม้ว่าจะใช้ได้จริง อันนี้ถ้าจะไม่ผิด Fluffy
What if Minecraft had realistic water physics?
Cloud Sky Costume เนี่ย
Instead of being bored by the flat landscapes of vanilla oceans, you would be jumping your raft over huge waves.
ผมโหลดมาจากอันนี้เหรอ มันมี ด้วยเหรอผมยังไม่ได้ โหลดเลยแสดงว่า ผมโหลดมาอีกอันนึง
Not only do the waves affect the players and mobs, but it also works with most
แสดงว่ามันมีเหมือน กันเด๊ะๆ อ๋อผมโหลดมาจากอันนี้นี่หว่า อุ้ย แฟนตาซีเบส แฟนตาซีจริงๆนะเนี่ย จะว่าไป จะมีซี skin ถ้าใครไปดูย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผม อาจจะยังไม่นานวันนี้เลยมั้ง ผมเคยสอนลงแล้ว กีริ
What if Minecraft had realistic water physics?
ตี้ อันนี้ผม โหลดไม่ลง ผมต้องโหลดมาอีกทีนึง
Instead of being bored by the flat landscapes of vanilla oceans, you would be jumping your raft over huge waves.
ชัวร์ เพราะผมโหลดไม่ได้จริงๆ
Not only do the waves affect the players and mobs, but it also works with motion.
แล้วทุกคนจำที่ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยบอกคุณเรียกแต่น่าจะแล้ว เราสามารถเล่น Minecraft Java ในโทรศัพท์ได้โดยใช้แอปแอปหนึ่ง ซึ่งผมกลับไปใช้แล้วหลังๆอ่ะ เกมมันจะกระตุก แล้วเครื่องมันก็จะดับไปเลย เครื่องโทรศัพท์ผมอะดับแบบดับจนโอ้โห ตอนนั้นผมยังช็อกเลย เพราะมันเพิ่งมาเริ่มเป็นวันนี้ไง โหลดใหม่หน่อยสิ ดูสิจะเข้าไหม ขอให้เข้าเถอะสาธุ อ้าว failed ตั้งนะ create new ก่อน เพื่อผมเคยโหลดติดเรารอบหนึ่ง เพราะผมบางทีผมเคยโหลดซ้ำจนมันไม่ติด แล้วผมก็งอนเกม แล้วผมลืมไปเลยว่าผมเคยโหลดไปแล้ว Security โอเค ผมไม่เคยโหลดมันติด ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นั่นแหละนะทุกคน ผมจะพาเข้าโลกสงครามของผมเอง และทุกคนเห็น สิ่งนี้ทุกคนจะขำ และหวังว่าทุกคนจะไม่เอาไปทำเป็นมีมจนกลายเป็นมีมดังนะ ฮะ ไปที่คอกม้า นั่นแหละ แบบที่เห็นเลย ทุกคนว่ามันคุ้นๆไหม ใช่ครับ มันคือสิ่งนั้นเอง ผมขอไม่พูดละกัน ผมว่าทุกคนน่าจะนึกออกอยู่แล้ว เสร็จเรียบร้อย เห็นเขาบอกว่าเราสามารถเอาอันนี้ไปคราฟกับโล่เพื่อตกแต่งโล่ได้ในจาว่า ผมไม่แน่ใจว่า Bedrock ได้หรือยังแต่ผมจะ ลอง แล้วถ้าไม่ได้ผมก็จะงอนเกม แต่สุดท้ายงอนไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะผมรู้อยู่ว่ามันไม่ได้ อย่างแน่นอน ผมจำได้อยู่นะว่ามันคราฟยังไง จริงแล้วทั้งหมดต้องหา ทุง อ้าว มันได้แล้วนี่ใน Bedrock ดีสิ เสร็จผม เคยได้แต่ในจาวา ตอนนี้ Bedrock ได้แล้วนะทุกคน ผมก็เพิ่งมารู้ เดี๋ยวค่อยไปตกแต่ง ยังไม่รู้ว่าจะเอาลายอะไร ใช้ปุ่มกระโดดในการกดขึ้นดีกว่า เฮ้ย ทำไมมันเร็วจัง หลุด มีเชือกช่วยชีวิตผมไว้พอปลดกดกระโดด เฮ้ย พาผมกระโดดซะสูงเลยจ้า เกือบตกเอื้อ ผมจะลองฝึก ผมต้องฝึกตัวเองใช้ผู้เพิ่มความเร็วเอาเพื่อผมจะได้ฝึกใช้ ไปเรื่อยๆ เจอผมใช้เป็น เพราะหลังๆผมไม่ค่อยได้ฝึกเลย เพราะว่า ฮะ ผมรู้แล้ว แค่กดค้าง กดคล้ายๆกดลบอ่ะ จริงด้วย มันใช้ได้จริงแล้วผมใช้เป็นแล้วเย่ โอ้โห สุดท้ายผมก็ใช้เป็น
เขามาถึงวันเขามาจากบางแสนเขามาถึงสี่ไอ้ตี 4กว่า เขา แล้วก็เราก็บอกเขาว่าเราพักได้แค่นี้นะเอาค้างคืนเนี่ยแล้วทำไมถึงตื่นเขาบอกเดี๋ยวเขาออกแล้วเขาไปหา 10 โมงไปดูโฮมสเตย์ต่อ
ใช้ไปสักที
ออก9 โมง เวลา9 โมงนี่เกินไปชั่วโมงครึ่งละ
ใช้ไม่เป็นมาตั้งแต่เด็กโต
แล้วมาทำไมถึงหลับลึกกันขนาดนั้นวันนั้นน่ะ
มาเพิ่งมารู้วิธีใช้
มันไม่หลับ
มาโอ้ง่วงมากเลยแหละ
หรอกมันต้องรู้สึกตัวมั่งแหละเขาขนาดนั้น
ทำให้เรากลัวนะเนี่ย
มันเป็นคนขายเนื้อได้ไง
ต้องเปิดประตู
ในเมื่อมันอยู่ในฟาร์ม แล้วของที่ทำให้มันควรเป็นชาวนาที่สุดก็คือบล็อกอาชีพอันนี้ มันไม่ยุติธรรม เพจนะรู้ได้ทำไมน้ำตรงนี้หรือเปล่า แต่ยังไงผมไม่สนเพราะสิ่งที่ผมต้องทำที่สุดคือ achievement ที่ผมรู้จัก achievement หนึ่ง เพราะว่าผมรู้จักจากช่องเมอร์ลาสนะถ้ามีช่องเขาผมก็คงไม่รู้จัก achievement นั้น
ออมสินเห็นปากกาพี่แพงมั่งไหม
อย่าเพิ่งเอาเสียทาย YouTube อยู่
มาแต่ตัวก็ได้
ถ่าย YouTube
อ่าฮะ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน
เหนื่อยเรียก
ไม่ต้องงงนะว่าเกิดอะไรขึ้น
โอ้
เพราะแบบที่ทุกคนได้ยินเลย
เครียดเนี่ย ลูกค้ามาเข้าชั่วคราวแล้วโอ้เรียกเท่าไหร่เขาก็ไม่หูไม่อือโอ้ก็กลัวกลัวแล้วเขาพูดกับโอ้แปลกๆเนี่ย อืม เขาถามแบบเหมือนแบบถามแบบมีคนฆ่าตัวตายอะไรบ้างไหมที่นี่บอกไม่มีคือเขาเราก็คิดว่าเขากลัวผี อืมโอ้ก็กลัวอยู่เนี่ยแล้ว ยังเลยยังลุกปลุกไม่ตื่นอยู่เนี่ยเดี๋ยวโอต้องเรียกกันอีกทีหนึ่งเนี่ยเกินมาชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ย อืม แล้วโอแล้วตั้งแต่ตี 4แล้วปกติแต่เขาบอกเขาเพิ่งเขาง่วงนอนเขาเหนื่อยเขาเพิ่งเดินทางมาโอคิดว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรเราก็อาจจะหลับลึก อาจจะหลับลึกเราก็เหนื่อยเขาก็ทำอาหารเช้าเสร็จเอาลูกค้าเข้ามาแต่เช้าตั้งแต่ยังไม่10 โมงมาเข้ามากินอาหาร โอก็ทำไปแล้วโอหิวข้าวโอเลยไปเจียวไข่ โอก็ว่ามันมีห้องเต็มหมดเลยวันเนี้ยมันก็ได้แค่เที่ยงก็ต้องปล่อยเขาทีนี้ก่อนเที่ยงเนี่ยถ้าเขาไม่ลุกเองเราต้องเรียกแบบหนักแล้วก็ต้องปล่อยแล้วเพราะเรียกสามรอบแล้วอ่ะ อืมแต่ก็ไม่เคยเจอปัญหานี้เพราะปกติเรียกแป๊บเดียวก็ตื่นแล้วแต่นี่คือไม่รู้ว่าเขาอยากนอนต่อแล้วเขาแกล้งไม่ตื่นหรืออะไรแต่เขาไม่ worry เรื่องเงินอยู่แล้ว อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คือเที่ยงเราต้องทำความสะอาดแล้วเพราะลูกค้า จองไว้แล้วไง อืม
เดี๋ยวนะเตรียมทำ achievement อุ้ยเกือบได้แล้วเกือบเข้ารูแล้วถ้าเข้ารู1บล็อกได้ภายในเวลา35บล็อกต่อ1วินาที 35บล็อก ใน1วินาทีแบบนั้นน่ะความเร็วอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าเข้ารูได้เดี๋ยวก็คือ35ไมล์ต่อชั่วโมงนั่นแหละของเกม Minecraft แล้วเราเข้าไปในรูได้พอดีเป๊ะในความเร็วแล้วเราจะได้ achievement นั้นมา อุ้ยเกือบแล้วมันไปติดไอ้นั่นนะโอ้เสียดายเกือบแล้ว โอ้เอาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยทำคราวหน้าเลยแล้วกัน โอ้ฮะ ได้ไง เวท เอาสปองมาปิดก่อนดีกว่าสปันบ๊อบ ผมเคยพยายามทำหลายรอบก็ไม่เคยทำได้เลยนะทุกคน แล้วทุกคนคิดว่าผมควรสร้างอะไรต่อในโลกนี้ของผม ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะเพราะผมนึกไม่ออก กินให้หมด
เออแมวหายไปไหนอ่ะ
อยู่ในห้อง
แมว อ๋อ ก็ว่าอยู่ว่ามันวันนี้มันไม่ร้องเลย
แม่ให้เขาเอาห้องกระต๊อบเขาบอกว่าเขาห้องน้ำอยู่ข้างนอกเขาไม่อยากได้
เฮ้อีกแล้วเหรอ
ก็ห้องกระต๊อบก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อีกแล้วเหรอ นั่นไงจริงด้วย
กระต๊อบอย่างน้อยก็ยังมีสระ
ส่วน สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับลืมไปเลย ผมได้ทำ shader ที่เอาไว้ที่จะทำให้น้ำดูใสด้วยนะแต่ไม่ได้ใสละขนาดนั้นแบบที่คนเห็นใน YouTube นะแบบใสนิดๆหน่อยๆใสๆผสมฟ้าๆแล้วก็ก้อนเมฆนี่แหละ shader ที่ผมโหลดมีทั้งสอง shader เลย ก็คือที่ผมพูดไปตะกี้ เอาใหม่ก่อนอีกรอบเดียว โอ้ย สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย